สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป relationship ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาสามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ เรามาเริ่มกันเลย พลังงานในเวลานี้นะคะ ระหว่างคุณและเขาเนี่ย เป็นอย่างไร เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม จบกันไปแล้วหรือเปล่านะคะ เอ่อ ถ้าตอนนี้ยังไม่จบก็น่าจะเคยจบกันไปแล้ว แล้วก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ หรือว่าถ้าช่วงเวลานี้จบกันไปแล้วก็ยังตัดใจยังไม่ได้นะ รู้สึกว่ายังเป็นอะไรที่ยัง ตัดยากอยู่ ยังมีความรู้สึกถึงกันนะคะ หรือคนคนนี้เคย เคยทำให้คุณแบบเจ็บมากๆในในความสัมพันธ์เนี้ย ขึ้นไพ่สิบดาบ แล้วก็เดวิลเนี่ย นกรู้สึกว่าเขา คงทำให้คุณน่ะเจ็บมากๆเกี่ยวกับเรื่องของ ความรัก การคบซ้อน นิสัยตัวตนของเขา ความเจ้าชู้ของเขาก็ได้นะ พฤติกรรมของเขาอะค่ะที่ทำร้ายคุณ สิบไม้ค่ะ เป็นพลังงานของ ความรักที่ดูเหนื่อยนะคะ อืม คุณเป็นคนพยายามในความรักครั้งนี้มากๆก็ได้นะ ดูมีการกักกันด้วยอะ ไพ่สี่เหรียญ กักกัก ไม่พัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่า แล้วก็ดูแบบ เจ้าชู้ด้วยนะ เออ มาดูสิ คือดูเป็นพิษอะ ความสัมพันธ์เนี้ย มาดู เป็นยังไง เพราะว่าเปิดไพ่ขึ้นมาก็เป็นสิบดาบกับเดวิลเลยนะคะ อาจจะ toxic กับคุณมากๆ ความรักของคุณ ถ้าจบกันไปแล้วเนี่ย นกรู้สึกว่าเขาจะ action บางอย่าง เพื่อที่จะเข้าหาคุณ ไพ่ใบนี้กับการติดต่อสื่อสาร จะติดต่อมาค่ะ ยังรักยังคิดถึงนะคะ คนคนนี้ หรือบางท่านบางคนคุณไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีพันธะภาระอยู่แล้วก็ได้นะ เป็นในลักษณะของรักซ้อน เขามีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ เป็นอะไรที่ดูแบบพัฒนาไม่ได้อะ คุณไพ่สิบดาบ พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คนเก่าๆ ต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกล คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์ได้นะ มีพลังงานของชาวราศีมังกร ธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อย คุณเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะคะ หรือว่าเจอกันผ่านงานเนาะ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณน่ะ ในเวลาเนี้ย เขาเครียดมากนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมากับไพ่ Hermit เขารู้ เขารู้ทุกอย่าง เขากำลังหาทางออก หาทางแก้ไขนะคะ หรือว่าเขาส่องคุณอยู่ ซุ่มดูคุณอยู่ในเวลานี้ แล้วก็คิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ยังมีคุณอยู่ในใจ ยังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องราวของคุณนะ ปล่อยวางไม่ได้หรอก เป็นไพ่เก้าดาบขนาดนี้ ก็คงคิดตลอด แล้วก็หาทางออกนะคะ อืม มีไพ่ตื่นรู้ขึ้นมาด้วย ไพ่ของการที่เขาคิดได้ ว่าเขาต้องทำยังไง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวสักครู่นะคะ กล้องขยับเฉยเลย เดี๋ยวนะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สักครู่ ปรับกล้องเสร็จแล้วนะคะ มา มาต่อกันนะ นกคิดว่าเขาเนี่ย รู้นะคะว่าคุณน่ะต้องการคำตอบอะไรบางอย่างจากเขาหรือคุณน่ะเด็ด เด็ดขาดกับเขาแล้ว คุณเอาจริงนะคะ คุณพร้อมตัด ชาวธาตุดินขึ้นมาพฤษภกันมังกร อืม มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักครั้งนี้มากจนเกินไปนะคะ มีความวุ่นวาย มีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น มีการถอดใจกันไป คนคนนี้ดูทำอะไรตามอำเภอใจเกินไป หรือว่ายังให้อิสระกับตัวเองนะคะ ยังมีตัวเลือกอยู่ก็ได้นะ และคุณเป็นฝ่ายตัด ตัดขาดเขาไหม ตัดจบเขามาหรือเปล่านะคะ อืม Strength นะคะ พลังงานของคนที่มีความแตกต่างกันมากๆ พลังงานของคนที่มีเสน่ห์ดูดีเจ้าชู้ขึ้นมา อืม เขาน่าจะเป็นคนดื้ออยู่เหมือนกันนะกับคุณเนี่ย ขอดูว่าเขาจะทำอย่างไรนะคะ อืม Emperor จะเป็นยังไงคะ เขาจะทำยังไงคะ หนึ่งดาบ ห้าถ้วย สี่ถ้วย โอ้ย รู้สึกผิดแล้วนะคะ เป็นพลังงานของความรู้สึกผิด ห้าถ้วยนะคะ เศร้า เสียใจ คิดถึง รู้สึกผิดมาก อยากกลับมาแก้ไข พยายามที่จะชนะใจคุณอีกครั้ง เขาจะมาง้อคุณนะ ไพ่ของเจ็ดไม้ขึ้นมาเนี่ย เป็นการแบบ แอคชั่น อยากเข้าหา หาวิธีการที่จะมาง้อคุณให้ได้อะ อืม เจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้นะคะ คนคนนี้ นักการเมือง ชาวต่างชาติ คนไกล นักเดินทางนะคะ คนในเครื่องแบบ เป็นวิศวกรก็ได้ คนที่รักสุขภาพนะคะ หรือชอบความเร็วนั่นเอง มาดูซิ โอ้ คนคนนี้คือแบบคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณหนักมาก น่าจะเป็นคนที่แบบไม่ได้คุยกันนะ ช่วงเนี้ยนิ่งกันไปเปล่า ไพ่นิ่งเยอะมาก และเขายังคิดถึงคุณนะ เขาจะกลับมาเพื่อพิชิตใจคุณอีกครั้งนะคะ เขาจะตัดสินใจ เขาจะแก้ปัญหา แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ อืม ในกรณีที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วล่ะ เขาจะทำยังไง เขาจะมาตามคุณนะ ในกรณีที่คุณเป็นรักซ้อนนะคะ อันนี้ ในกรณีนี้นะคะ เขาจะมาตามคุณ และคุณจะกลับหรือเปล่าอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะ เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่า คุณอยู่ตรงเนี้ยก็คาดหวังอะไรไม่ได้ แต่เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณนะคะ ก็กลับไปก็คงเป็นอะไรที่เหมือนเดิมนะคะ อืม แต่ในกรณีที่เขาไม่ได้มีใครเนี่ย นกรู้สึกว่าเขารักคุณมากๆ และอยากจะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ อยากจะไปต่อกับคุณ คนคนนี้นะคะ การที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณ เขาอาจจะเคยมีแผลในอดีตนะคะ อืม แผลในเรื่องความรัก หรือว่าในวัยเด็กก็ได้นะคะ ที่แบบทำให้เขาอะต้องเป็นคนที่ดูแบบเปิดตัวเลือกอยู่เสมอๆนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่ละลา มีตัวเลือกนะคะ เก้าถ้วยเนี่ย อืม ไม่ชัดเจนกับใคร ดูไม่จริงจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้การกลับมาของเขาอะ เขาจะเปิดใจกับคุณมากขึ้น และเขาชัดเจนในใจแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะคะ เขาอยากกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ เขาจะกลับมาเยียวยาความรักครั้งนี้แน่นอน ขึ้นไพ่เดอะสตาร์นะคะ ความหวัง เขายังคาดหวังและเขาจะกลับมาสม่ำเสมอพยายามตั้งใจในความรักครั้งนี้ คุณจะเป็นหนึ่งเดียว คุณจะเป็นที่รัก คุณจะถูกรัก เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากฝั่งเขา นกรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากฝั่งเขามากๆนะคะ อืม ถ้ามีคนอื่นๆก็คงจะตัดสินใจที่จะมีคุณแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย อืม มาดูนะคะว่า ไพ่สรุป เป็นยังไงนะคะ พอดีนกเพิ่งซื้อขาตั้งกล้องมาเนาะและ ใช้ยังไม่ค่อยถนัดนะทุกคนนะ มันดู หมุนยากไปหมดเลย <laughs> มาดูนะคะ แนวโน้มเป็นยังไงบ้าง แนวโน้ม เขาจะกลับมาพยายามกับคุณจริงๆค่ะคุณไพ่ ราชินีพระจันทร์นะคะ ชาววันจันทร์ธาตุน้ำธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ชาววันเสาร์ โอ้กลับมาเป็นรักแท้ให้กับคุณเลยจริงๆนะคะ คนคนนี้ดูสิ เขาจะกลับมาหยุดอยู่ที่คุณ จะกลับมาเป็นคู่ชีวิต อยากใช้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร อยากใช้ชีวิตเป็นครอบครัวกับคุณละนะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ เขาจะพยายามดูสิ พลังงานไพ่ของหกเหรียญนะคะ เป็นพลังงานของการ มอบความรัก ความดูแล เอ่อ ความรู้ เอ่อ การดูแล ความเอาใจใส่นะคะ อืม การ support การสนับสนุน คือจะใส่ใจอ่ะ จะทุ่มเทในความรักครั้งนี้อ่ะ คนคนนี้เป็นสายเปย์ได้ด้วยนะ คุณไพ่หกเหรียญ เขาคิดมาแล้วนะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่า เอ๊ะ กลับมาเนี่ย ชัดเจนแล้วหรอ แน่ใจแล้วหรอ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่านกรู้สึกว่าเขาชัดเจน เขาคิดมาเยอะละ คนคนนี้ไม่ได้คิดอะไรแป๊บๆ คิดละเอียด เขาตัดสินใจละ เขาถึงกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนวโน้มนกรู้สึกว่าความรักครั้งครั้งนี้กำลังจะแบบ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เป็นอะไรที่เขาจะสม่ำเสมอและก็ตั้งใจมากๆ นี่ก็เป็นแนวโน้มความรักของคุณในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ